โอ้ยนี่ชุดผู้ชายนะ อ่ะสัก1,000เหลือ1,800ละ ปึ๊บ เอ้า รับเติมเพจเกม Speeddrifter Free Fire Car Rider PUBG RoV Dragon Raja บอกไว้เลย ถูกสุดคุ้มและปลอดภัย 100% เลยครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พ่อผมใช้ได้ SPD นะครับเมื่อวานเราก็ได้รีวิวสัตว์เลี้ยงตัวนี้ไปแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวชุดกันนะครับสำหรับ Magic Watch นะครับโอ้ยไอชุดนี้น่ารัก <laughs> ชุดนี้น่ารักนะครับ แล้วก็เป็น double view ด้วยนะสำหรับถ้าเกิดว่า คู่เราเนี่ยคือมีชุดนี้ด้วยนะครับ ก็โอเคเลยนะ แต่ว่าถ้าให้โอเคกว่านี้คือ ทำไมชุดแต่งงานไม่มานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็กดไปเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงอ้าวได้อะไรมาวะเนี่ย ไปนะครับ 1,100 เพชรนะครับ หนึ่งครั้งแล้วนะ กดไป 1,000 นะครับ ไปได้ทรงผม ไป กดไปสิ เอ้ยไม่พอว่ะ อ่ะ 2,000 ละ 2,300 แล้วนะครับ 2,300 แล้วนะครับได้แหวนมาวงหนึ่ง 2,300 ได้อะไรได้ สตาร์ฟนะครับ น่าจะเหมือนเดิมแหละนะครับเต็มที่เลยนะ เต็มที่เลยนะครับ 3,000 3,400 3,400 แล้วนะฮะ
ฉันนั้นก็ไม่รู้ว่าทุกๆวันที่มีแต่เธอคงละเมอและเพ้อทุกครั้งที่มองขึ้นไป แม้ในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงจะไม่มีเธอมองขึ้นไปเวลาก็คงไม่ดีเท่าไร สุดท้ายการเวลาก็บอกฉันว่าเธอนั้นไม่ใช่ทุกอย่างและฉันก็ไม่ต้องการเธอในตอนนี้ก็มีแค่เพียงฝน
เราได้หลังแล้ว
เธอในวันที่ฉันต้องการแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครั้ง
โห 3,500 เอ้ย 4,500 นะครับ
มันก็อาจจะมีนิดเดียว
กดไป
ที่คิดถึงเธอ
คือโอ้โหยัง300อยู่อีกอ่ะยังไม่400เลยอ่ะ จะ400แล้วจะ400แล้ว น่าจะตกไปที่ 5,600 นะ อาจจะ หรือเปล่า ไม่ติดว่ะ ไม่ได้ว่ะ กดไป เอ้ย เอ้ย อ่ะ ครบ ไม่ครบ 1อ่ะ 2 ครบ ไม่ครบ 3 โอเค <laughs> นะครับ beautiful moment นะครับ นี่เลย นี่ สวยๆเลยจ้า สวยๆเลย นะครับ เอ้ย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 เราต้องเปลี่ยนชุดก่อน เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยหน้าเอฟเฟกต์มันดีนะ หน้าเอฟเฟกต์มันดีนะ โอ้โห สวยงามเลยอ่ะ สวยงามเลยฮะทุกคน นะครับ สวยงามเลยทีเดียว เหลือ 19,000 What เหลือ 19,000 แล้วนะ <gasps> โอ้ my god คือ ทำเป็นเล่นนะครับ โอ้โห หมดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โห จะเปิดชุดผู้ชายดีไหมวะเนี่ย ปึ๊บ ลอง survey ก่อน โอ้ยนี่ชุดผู้ชายนะ อ่ะ สัก1,000เหลือ 1,800 ละ ปึ๊บ เอ้า What เฮ้ย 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 คุ้ม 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 <laughs> คุ้มแล้ว โห ได้2ชิ้น อันครั้งเดียวเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยว นี่คืออะไรอ่ะ มันบวก2นี่ แม่นมันบวก2นะครับ คุ้ม คุ้มจัดจัด เฮ้ย ผมนี่งงเลยครับ <laughs> ก็ทีเดียวติดเลย เป็นไงล่ะ ได้มาแล้วนะ ถาวร นี่ครับ เหลือแต่ตา ถาวรไหม ไม่มีอ่ะ เอาตาถาวรก่อน นะครับ อ่ะ ได้ตาถาวรแล้วนะฮะ ครบ นะครับ โอ้โห สุดจริงๆ <laughs> สุดจริงๆกับตัวเธอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมีประกายด้วยอ่ะ เฮ้ย เท่อ่ะ เท่อ่ะ นี่ คือแบบจีนจ๋า จีนจ๋าบอกเลย นะครับ 2เซต นะ 2เซต <laughs> คุ้มมาก ไม่มีอะไรคุ้มไปกว่านี้แล้ว เรามาดูเอฟเฟกต์มันนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เท่จังวะ โอ้โห เฮ้ยไม่คือชอบเอฟเฟกต์มันนะ <laughs> ชอบเอฟเฟกต์มันโอ้ยดูดิ ดูดิ อยากมีพื้นหลังอย่างเดียวอ่ะมีไหมแบบลบคนออกได้ไหม <laughs> ลบคนออกได้ไหมอ่ะ อยากมีพื้นหลังอย่างเดียวอ่ะ โอ้โห เลื่อนไม่ได้นะ โอ้ย สวยมากสวยมากจริงๆนะครับก็ประมาณนี้นะ โห แหลกเลยอ่ะแหลกเลยอ่ะปรับเป็นสุต่ำก่อน ปรับเป็นต่ำโอเคนะครับ เยี่ยมนะครับคุ้มโอเคไปคลิป <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไง มาครับ ในด่าน Urban Chase WCW ไป โอ้ยไหลไหลไหล ไป ก็สัตว์เลี้ยงตัวนี้ได้รีวิวไปเมื่อวานแล้วนะ มันเหมือนเราใส่เสือดำตลอดอ่ะแค่นั้นเอง นะครับบอกเลยไวมาก เว้ย เกือบไป โอเค นะครับ ประมาณนี้ คือใส่สัตว์เลี้ยงตัวนี้ดีมากนะครับแล้วก็ใส่ชุดนี้คือแบบเข้ากันสุดๆ <laughs> มาครับอยู่ใน Parisian Dream นะครับ รถที่ใช้ก็จะเป็นรถ Scar X นะโคตรเท่อะบอกเลย What อะไรกันครับเนี่ย ไปที่3แล้ว เว้ยชนแน่เลย โอ้ยสีสวยมากเลย ออกไปโอ้โห จบเลย ทำไมวะทำไม รถเราอ่อนขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ย ตามไม่ทันตามไม่ทัน เอ้ย โอ้โห นิดเดียวนะครับ ไปพลาดตรงนั้นซะได้ถ้าไม่พลาดนะบอกเลย ไม่เลียมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แก้ให้หน่อยเหรอ <laughs> ไม่มีให้แก้นะครับ Moon View นะ สัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ ไป มา โอ้ดิ เราต้องเล่นเหมือนแบบไม่ใส่สัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่ สวย เก็บเป็นแท้งครับ 1 2 3 4โอเค โอ้ย ไหล เก็บเป็นแท้งนิดหนึ่ง กลางอากาศ ปึ๊บ ไม่ติดอีกแล้ว โอเคอยู่ เก็บเป็นแท้งนิดหนึ่ง Why Why เร็วอยู่นะ เร็วอยู่ <laughs> ขนาดพลาด นะครับสัตว์เลี้ยงตัวนี้คือแบบเร็วจริงๆนะเร็วมากเลยเร็วมากจริงๆนะครับ ไปครับ เฮ้ย ใส่ชุดนี้แล้วพลังขึ้น พลังมันขึ้น ไป ใส่แล้วพลังขึ้น สวยงาม เว้ย โอเค โอเค เบี่ยงซ้ายหน่อย โอเวอร์ดิฟสวยงาม ไปไปไป โอ้โห วงกว้างมาก โอ้ย 3 2 3 1 32.05 01 พลาดเยอะ <laughs> เป็นไงฮะ พอใส่ชุดนี้คือแบบ ก็มาดิครับ <laughs> นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะ คือชุดนี้มันสวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรง ตอนนี้ โอ้ย นะครับ ดูรวมๆแล้วก็สวย สวยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ชุดผู้ชายก็เหมือนได้มาฟรีอะนะ ไม่อยากจะโม้หรอก <laughs> ก็เหมือนได้มาฟรีอะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะ ก็ชุดผู้ชายเหมือนได้มาฟรีนะ <laughs> ชุดผู้ชายเหมือนได้มาฟรีอ่ะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดผู้หญิงนะ นี่ สวยงามอ่ะ ฟึบ เป็นไง นะ เอฟเฟกต์อลังการเลยทีเดียวนะสำหรับเกมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Magic Board ชุดไหนไหนก็แล้วแต่เนี่ยคือบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะ คุ้มมากๆ เพราะว่ามันเป็นชุดเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็บวก ค่าแฟชั่นสูงเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการเติมเกมนะครับ ก็เข้าไปที่พลอยปิยธิดาได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการเติมเกมนะครับ ไม่โดนแบนแน่นอนนะครับ แล้วก็ ราคาถูกด้วยนะครับ ก็ไปเติมกันเยอะๆนะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย